อยู่กับมังคุดอีกสวนนึงอ่ะ
ครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่สวน
เนี่ยจริงๆ
เจ๊สาวสวนสุขใจแล้วครับ
อ่ะ
<laughs> มีเรื่องแล้วนะครับ เจ๊สาวบอกว่า ใช้มาไม่เคยใส่ยาฆ่าแมลงอีกแล้ว
ใส่แต่อาใบเนี่ย
ใส่แต่อาบาอย่างเดียว
โอ้โหก็เนี่ยดูใบสิ
ผมก็เลยถามบอกว่าเฮ้ยไม่ใส่เลยเหรอ
นี่ครั้งก่อนที่มาเอาไงต้นนี้ยังเนี่ยแล้วดูสิเนี่ยต้นเนี้ยเนี่ยนรีไทยปงตัวนี้มาตอนที่มากิน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ผลไม้อ่ะเนี่ยยังมีลูกใช่ไหมแล้วดูใบสิเนี่ย
อ่ะ เออ
ก็ดูใบสิ
ใบสวย
เนี่ยดูใบนี่ยังแต่งแต่งออกเยอะเลยนะข้างล่างให้มันโป่ง
ครับ หูใบเขียวเข้มมากอะ
เนี่ยดูสิ
ทำไมรอบนี้ใบเขียวมากอะหลังสะอาดอะ
เนี่ยเห็นไหม
เลย
ไม่ได้ใส่เลยนะใส่แต่คู่หู โอ้ นี่เดี๋ยวนั่นจะสั่งตอนนี้ใส่ขี้ไก่เดี๋ยวจะเอาไอ้ตัว หญิงเกษตรมาปรับดินปรับดึงตึงอาหารไงนี่ใช้
อั
ยูเรียดึงใ
นนี้ทำใบแรกแล้วใช่ไหมกำลังใบแรก
บแรกจริงๆมันมาใบสองแล้วนะเนี่ยชุดเนี่ย
อ๋อ ครับ
แต่เรายังไม่เอาแต่คือว่ารออีกนิดนึงแต่ดึงยูเรียไปเอายูเรียมาดึง
โอ้นี่
เนี่ย
โหใบใหญ่กว่ารอบที่แล้วอีกอะ รอบที่มากินข้าวลงมาดูยัง ใบยังไม่กลางขนาดนี้เลยเนี่ย หรือว่าช่วงนั้นมันกำลังมีลูกมันก็เลย
ช่วงมีลูกมันไม่หรอกอันนี้เราทำใช่ใบแรกเราต้องทำให้มันใหญ่ไง
ช้ำๆหน่อย
ใบหนึ่งแล้วก็มากดใบสองให้เล็กสองกับสามให้เล็กกว่าใบแรก
โอ้ นี่จะบอกว่าข้างล่างนี่ไม่พ่นยาฆ่าแมลงเลยเนี่ย
ไม่ได้พ่นอ่ะไม่ได้พ่น
พ่นไหม
ไม่พ่นตอนนู้นอยู่ครั้งหนึ่งก่อนที่จะรับอ่ะมันจะมีอยู่ครั้งหญ้ามันสูงมาก
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ตัดหญ้าเนี่ย
แล้วผมถามหน่อยทำไมถึงไม่พ่นป้องกันหรือว่า
พ่นอะไรอ่ะ
อยาก พ่นยาฆ่าแมลงอ่ะ
ก็มันไม่ได้เป็นอะไรอ่ะเราดูอาการเพราะเราเวลาเราฉีดเนี่ย
ครับ
สังเกตดูคือไปใช้กับสวนบนอีกสวนนึงนะสวนบนมันอยู่ป่ามังคุดแล้วนานๆเราฉีดทิ้ง แล้วผลปรากฏว่า มันไม่ต้องใช้มันก็อยู่ได้แล้วเราจะต้องใช้ทำไมอ่ะเนี่ยเห็นไหมล่ะ
อ๋อคือตามที่อาจารย์เคยบอกว่าไคโตซานมันมี
ใช่ เราใช้แล้วเนี่ยมีผล
ปกป้องและป้องกันในเรื่อง
ใช่
แมลงฝ่อไข่
อาจจะเป็น กลิ่นที่ว่าแมลงไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยมันมีภูมิต้านทานเพราะปีนี้เราใช้เป็นปีที่3แล้วไง
อืม ครับ
เนี่ยเช็คไร มันไม่มีเนี่ยเวลาเราเช็คก็เดินจะเจอเช็ค
อันนี้คือวิธีเช็คไรนะ
เนี่ยมันจะถ้ามันมีตัวไรอ่ะมันจะเดิน
อ๋อมันจะเดิน
นี่ไงตัวไรเห็นไหม์
เป็นฟิล มหน้าโทรศัพท์
ใช่เห็นไหม
โอ้นี่นี่นี่
แต่อย่างนี้มันไม่เดินคือมา10 วันเนี่ยถ้าของเรามีมันก็เหมือนนักคุมไปในตัวไม่ได้มันไม่ระบาดร้ายแรง
อืม
ก็เช็คดูแต่ส่วนตัวแมลงนั้นน่ะ เราเช็คกับอีกสวนหนึ่งเราฉีดเราดูนี่เราสังเกตก็มันจะกัดปลายใบก็เวลานี่ก็เนี่ยใบเนี่ยที่มันออกมาเนี่ย
ครับ
ไอ้อย่างนี้มันกินมั่งไม่เป็นไรกลางคืนยงยงมันกิน
อ๋อ
ใบที่มันออกมาเราดูแลใบแรกเนี่ยแต่ใบแรกเนี่ยเราบอกเลยว่าพอออกมาปุ๊บเนี่ยเราคุมเพราะใบแรกที่ฐานใบเนี่ยที่จะต้องให้ใหญ่อะ
ครับ
ใบแรกเราใส่โอเมโทเอตเข้าไปหลังจากนั้นเราไม่ได้ใช้แล้ว
อืม
เพราะหลังจากนั้นใบสองใบสามเนี่ยเราไม่ต้องทำใบอลังการ เออเพราะมันออกมาแค่ใบแรกก็ต้องสุด มาเยอะๆเพราะมันเป็นฐานโรงครัวใช่ไหม
แต่ หลังใบสวยมาก
เออมันเป็นฐานโรงครัว
หน้าใบก็สวย ใบแรกโอ้โหใหญ่ใหญ่มากอะ
ใบแรกต้องใหญ่สิ เพราะอันนี้ก็เพิ่งตัดไงเพิ่งตัดเนี่ยน่ะเว้นช่วงแต่ว่าใบมันต่อมาตลอด
อ๋อ
คือใบเราใช้คู่หูแล้วใบมันสะสมเนี่ยก็ดูแบบใบมันต่อมาตลอดเนี่ย
แต่ด้วยสังเกต รอบ รอบนะครับใบจะเงาและเขียวเข้มมาก เนี่ยฮะ มองเห็นได้ชัดผมไม่รู้ว่าในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่าว่าใบมันค่อนข้างที่จะเข้มแล้วก็เงามากนะฮะ
ใบแรกมันต้องเข้มหนา
ใช่
ใบใหญ่เพราะมันเป็นโรงครัวที่สะสมอาหารไว้แล้วหลังจากนั้นนะเราก็จะมาสร้างแป้งกับน้ำตาลใบสองใบสามเราเล็กได้
อืม
เพราะว่าใบแรกเนี่ย ต้องสะสมไว้เยอะๆอาหารไหม
ครับ
ใบสองไม่เป็นไรเพราะใบสองนี่มันก็เล็กลงมา เออเราจะได้บำรุงคือมันจะไม่เปลืองยา
ก็แปลว่าช่วงนี้ใช้แค่คู่หูกับหญิงเกษตรอย่างเดียวเพียวๆเลย
คู่หูใช่คู่หูก็อาบาที่ใส่อะนะ
อ๋อครับผม
เออคือก็ไม่ได้ตัดตัวอื่นแต่ใส่กับอาบาเพราะอาบามันทำให้ใบสะอาดใบมันไม่เป็นสนิมไง
ครับ
ใบเนี่ยเพราะถ้าใบมันสะอาดปุ๊บนะพอเดี๋ยวมันต่อใบออกมามันก็ไม่ทิ้งใบเก่า
โหนี่ยอดเดินแบบว่านี่มาก
อ่ะ เนี่ยไม่ทิ้งใบเก่ามีตัวเล็กๆของเราไง
อืม
เออ
แต่หลังไอ้ตั้งแต่ครั้งนั้นที่มากินผ่านไม่ถึง3 เดือนเนาะ2 เดือน
ไม่ถึงนี่
2 เดือนกว่าๆใช่ข้อต่อของต้นนี่
เออใช่ไหมล่ะ
ใหญ่มากอะ เพิ่มใหญ่เพิ่มขึ้นเยอะเลยอะ
เพราะเราเหลากิ่งแล้วให้แสงเข้าต้นเราทำต้นโป่งไง ทำต้นโป่งเพื่อให้ลำต้นมันใหญ่กิ่งมันใหญ่เพื่อที่จะเลี้ยงลูกได้
พอดีรอบที่แล้วที่มาจัด กินที่สวนสาวสุขใจนะครับผมได้ลงมาข้างล่างนะครับมาเยี่ยมชมนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะฮะแต่รอบนี้คือมานี่รู้สึกเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยว่า ใบแรกของสวนเจ๊สาวนี่ ใหญ่แล้วก็เขียวเข้มมากนะฮะ
มันต้องเข้มเพราะใบนี้มันต้อง
ในการทำใบแรกนะ
<coughs> สะสมอาหารไว้เพื่อที่จะ
แล้วก็หลังเก็บเกี่ยว ครั้งนั้นเป็นล็อตสุดท้ายเนาะที
แล้วสุดท้าย
่ ใช่ที่พาทีมงานมากินนะเนาะ เนี่ยฮะหลังเก็บเกี่ยวก็โอ้โหถือว่าไม่แทบไม่โทรมเลยดีกว่า เรียกว่าไม่โทรมเลย
ต้องอัดน้ำเพราะว่า <coughs> เราเอาดินมาถมด้วยไง
อ๋อนี่นี่เอาดินมาถม
รอราก เนี่ยเอาดินถมเนี่ยซื้อดินหมด ไป 30 เที่ยว
อืม
เนี่ยเพื่อรอรากปิดรากไม่ให้รากมัน โผล่ เนี่ย
โหแล้วใบแรกสวยมาก เนี่ยครับผมให้ดูนะผมไม่รู้ว่า ถ้ามองแบบนี้มองเห็นแสง ผมจะบรรยายบอกว่าใบมันค่อนข้างที่จะเงาและใหญ่มากนะครับตรงนี้นะฮะ
ใบแรกเราต้องทำให้หนาให้เข้ม อัด ใบมันจะเป็นมัน
เข้มมากนะฮะ
ตัวเนี้ยเนี่ยไล่แขนงคือเรายิ่งแต่ง กิ่งมันก็จะใหญ่ไงเพราะไม่แย่งอาหารกันไง
ครับ ไม่แย่งอาหารกัน
เออ
ฝั่งนู้นน่ะที่ผมเห็นแล้วผมแซวเลยบอกว่าทำไมลำต้นมันรอบนี้มามันใหญ่มากเลย
ก็
ต้นฝั่งนู้นใหญ่มากเลยลำต้นอ่ะ มันกี่ปีแล้วนะ
ตัวนั้นนะเอาลูกปีที่แล้วอ่ะตัวนั้นน่ะ 4 ปีฝ่าแล้วนะปีที่แล้ว 3 ปีฝ่า
สี่ สี่ปีปีนี้เข้าปีที่ห้าใช่ไหม 3 ปีครึ่งใช่ไหม
ปีนี้4 ปีฝ่าแล้ว
เออ
เพราะเราปีที่แล้วได้ลูกแล้วปีฝ่านี่เรารีดบ่อยไงพอรีดบ่อยปุ๊บกิ่งมันก็ใหญ่เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยจะรีดว่างกับด้วย เดินรีดให้กิ่งมันโป่งอ่ะให้แสงมันเข้าต้นแล้วเชื้อโรคก็ไม่ค่อยเกิดอุ้ยเนี่ย
อืม
เราไม่ต้องไปเสียดายกิ่งมันอ่ะ
แต่รอบนี้ไม่มีลาไม่มีอะไรเลยไม่มีแผลเลย ถือว่าสมบูรณ์มากอ่ะ
ฉีด เมทากับตัวกะทิจะมาให้ฉีดเมทาล้างต้นไง
ครับ
ฉีดอยู่เรื่อยๆฉีดเมทาขึ้นลง
อืม
นี่ก็ยาลาก็สั่งมาเพราะเราต้องดูแล นี่ต้นไว้
ต้องขอบคุณเจ๊สาวมากที่ลงมา พามาเยี่ยมชมอีกแล้วหลังสวน
ต้องตัดเลื่อนยังไม่ได้ตัดเก็บกิ่งเลยก็เนี่ยมันเป็นรุ่นหลังทั้งนั้นน่ะ
เจ๊สาวฝากหน่อยในเรื่องคู่หูมหัศจรรย์ที่เจ๊สาวใช้ตอนนี้หน่อย
ค่ะเอาฝากสำหรับผู้ที่ นะคะตัดสินใจหรือใช้แล้วเนี่ยก็อย่าทิ้งนะ สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ก็ทดลองหามาใช้กันดูเพราะคู่หูเนี่ยลำใช้แล้วลดต้นทุนได้จริงๆคือ ตอนนี้ลดยาฆ่าแมลงไป ใช้ให้เว้นระยะห่างก็ได้ไม่ต้องใส่ทุกครั้งไม่จำเป็นเพราะอาการมันไม่ได้ออกหรือว่าใบมันเข้มแข็งแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถลดตัวนี้ลงไปเพราะขั้นแรกก็ลดยาจับใบ ใช้ว่าตัวปรับสภาพน้ำ
ครับ
แล้วก็อะไรอีกตัวบางทีเราใช้ยาลาเพราะตัวนี้มันมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ยาลา
เราสามารถลดได้เพราะเราใช้ไปนานๆเนี่ย ใบพืชต้นพืชเนี่ยมันก็สร้างภูมิต้านทานขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม ลำต้นจะใหญ่แล้วก็แข็งแรงใบหนาใบแข็งใบเนี่ยทุกอย่างแหละมันช่วยได้ มันก็กลายเป็นสร้างภูมิต้านทานให้ต้นไม้ของเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ทุกอย่างเพราะบางคนที่ใช้แล้วบอกว่ามันแพงอันนั้นคือไม่ตัดเลย ใช้ตัวนี้ไปแล้วยังเอาตัวนู้นมาเสริมเติมอีกเยอะแยะหมดเลยอ่ะ
อืม หมายถึงลูกค้าใช้5ตัวแล้วเอาของเราไปเสริมอีก
ใช่ เราไปเสริมอีกก็ว่าไม่ลดแล้วเปลี่ยน เราก็ว่าเอ๊ะลูกค้าบางคนปีนี้แรงเหมือนจะสั่งน้อยแต่เราก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเพราะตัวนี้มันเป็นทั้งฮอร์โมนวัคซีนเป็นปุ๋ยอยู่ในนี้เด็ดเสร็จเลยอ่ะ
อืม
เราสามารถใช้แล้วเราสามารถตัด ตัวที่เหมือนกันหรือตัวที่เรามองดูแล้วมันซ้ำซ้อนอ่ะตัดออกไปได้ เนี่ยทีจะเคลือบใบเราให้เป็นมันเงางามแล้วก็
ครับ
แข็งแรง
เห็นชัดเจนว่าใบเงามาก <laughs> ต้องขอบคุณเจ๊สาวมากนะครับที่
ชัดเจน เนี่ยใบเนี่ยจริงๆ เนี่ยก็ใช้
สละเวลาลงมาแล้วบอกต่อ
เอาหญิงเกษตร
ถ้าใครอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ที่อำเภอพิ้วนะครับ
ตำบลพลิ้วอำเภอแหลมสิงห์เนี่ยดูแล้วกัน
ก็ ตำบลพิ้วตำบลแหลมสิงห์ ก็มาแวะมาชมมาดูสวนได้นะครับ
เออลองแวะมาดูได้จริงๆนะต้นเล็กๆแล้วก็เอาลูกแล้วไงนี่เราก็ต้องค่อยๆ
จากผู้ใช้จริงนะฮะกำลังตีนะครับ เนี่ยขอบคุณมากนะครับ
เร่งใบให้ลำต้น เร่งดอกออกผลเพิ่มกำไร เสริมภูมิต้านทานป้องกันโรคภัย รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกร